โรกรมนัดถัดไปของสโมสรเมืองทองนะครับก็คือการเปิดทันเด,ดมวันเสาร์นี้นะครับ23ตุลาคมรับมือโปลิเทโรนะครับเขาเรียกว่าเป็นศึกหนักของสโมสรเมืองทองของเรานะฮะเทโลเนี่ย3-4เกมหลังนี่ผลงานดีขึ้นมาทันตาเห็นเลยนะครับเป็นทีมหนึ่งที่เออเล่นดีมากๆและในช่วงพรีซีซั่นก่อนที่จะเริ่มต้นสตาร์ทไทยลีกเคยอุ่นเครื่องกันมาแล้วนะครับต้องบอกว่าห เป็นอีกหนึ่งทีมที่สโมรสรเมืองทองของเราต่อกรด้วยความยากลําบากพอสมควรนะครับในการอุ่นเครื่องที่ผ่านมา

ก็เป็นการบ้านให้คนมาริโอยูรอฟสกี้วางแผนรับมือทีมบริเทโลในวันเสาร์ที่ถึงนี้นะครับนี่คือภาพบรรยากาศการทเทรนนิ่งบางส่วนนะฮะณสนามมาวินสเตเดียมที่มุงของท,ทีวีของเราเก็บมาฝากครับ

Next up, single day. One, one. Okay, last two. Come on, come on, two. Come on, come up, come on, up, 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 up. up, come oh, on, come come on, last two. Last two, last two. Okay, பன்னீர பார்த்தா பினர பார்த்தா நான் சார் நான்